เรื่องราวที่ลุกลามจนกลายเป็นมหากาพย์ในวงการบันเทิง ความขัดแย้งระหว่าง อาจารย์อุ๋ย ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำนายชื่อดังกับนักแสดงชื่อดังอย่างต๊อด ปิติ และนุ่นวรนุชกำลังเป็นประเด็นที่ดริวันต้องจับตามอง เพราะกรณีที่เกี่ยวข้องกับคลิปเสียงพูดกล่าวหาที่ทำให้ครอบครัวเสียหายถูกพิสูจน์แล้วว่ามีค่าเสียหายรวม 20 ล้านบาท ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ยังไม่มีใครสามารถควบคุมได้ แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือแม้จะมีการฟ้องร้องแล้ว แต่เพื่อนร่วมวงการยังคงไม่ยอมแพ้ เช่นพิธีกรฝีปากกล้าอย่าง มดดำ คชาภา ที่ทนไม่ไหวเดินหน้าฟ้องศาลตามมาติดๆหลังจากที่ถูกใช้ชื่อ และรูปภาพโดยไม่ได้รับอนุญาตจนเสื่อมเสียชื่อเสียง ซึ่งการกระทำนี้ไม่ได้มีแค่ผลกระทบเล็กน้อยแต่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของวงการอย่างมาก ล่าสุดบิ๊กเกรียนผู้เชี่ยวชาญในการแฉเรื่องราวนอกวงการได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจเพิ่มเติมว่า นักแสดงระดับประเทศอย่างแอฟ ทักษอร และใหม่ดาวิกา ยังเป็นเหยื่อของการแอบอ้างอีกด้วย พร้อมทั้งแนบหลักฐานแชทที่มีความสำคัญอย่างยิ่งระบุว่าโผล่อีกแอฟใหม่ ก็ไม่รอดใครถ่ายภาพคู่โดนนางอุ๋ยหมอดูทิพย์ใช้เคลมหมด ซึ่งคำกล่าวเหล่านี้ไม่เพียงแค่สร้างความตึงเครียด แต่ยังเป็นการกระตุ้นให้ดาราคนดังต่างทยอยออกมาปกป้องตนเองอย่างจริงจัง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้ว่าบรรดาศิลปินชื่อดังได้เริ่มจัดเตรียมกฐิน ซึ่งเป็นพิธีกรรมทางศาสนาที่ช่วยเสริมศีลสีพร้อมทั้งขอหลักฐานจากผู้เสียหายเพื่อใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดีกับมดดำที่ถูกกล่าวหาด้วย ซึ่งการกระทำนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของวงการในการปกป้องความน่าเชื่อถือของตัวเอง คุณคิดว่าการใช้ชื่อและรูปภาพของคนอื่นแบบนี้ถูกต้องหรือไม่ หรือคุณมองว่าการที่ดาราคนดังจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนี้เป็นเรื่องที่ควรสนับสนุนหรือไม่ คอมเมนต์ไว้กันเลยนะครับ เพราะการพูดคุยนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญสำหรับวงการบันเทิง